โอ้ยหมด กลับมาดูต่อครับในสนามครับ ใครไม่ไหวครับต้องเปลี่ยนเลยนะครับ นะฮะไม่ไหวอย่าอย่าลงไปเด็ดขาดเลยครับอันตรายครับ นี่ครับหมู่เก้าลุยครับหมู่เก้าลุยอย่างเดียว ลุยครับแหมนานๆทีจะเห็นหมู่เก้า มาสู่รอบลึกๆครับปีนี้มาดีครับ มาดีแท้ๆยิ่งครับแหมติดกับ ติดกับเพลงครับ มาที่น้องเดียกับหมายเลขสิบเอ็ดเดีย จ่ายจ่ายขึ้นมาลูกนี้น้องเดียครับ แม่แกจ่ายเข้าเขตสิบแปดหลาไม่ได้ครับ มาถึงหมู่สี่ครับหมู่สี่ก็มาดีครับปีนี้ครับ มาถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายได้ครับ เดียเดีย เดีย มะนาว
ครับก็ฝากถึงน้องๆนะครับเยาวชนผู้หญิงนะครับถ้าเกิดท่านคิดว่าตัวท่านไม่ไหวหมู่ที่สี่ชุดเสื้อสีเหลืองนะครับพี่น้องจากสาสแก พบกับพี่น้องทางหมู่ที่เก้าโคกหนองหินนะครับมาในชุดเสื้อสีม่วงนะครับ ครับสำหรับบรรยากาศช่วงนี้ก็ ลมเย็นโชยบรรยากาศดีนะครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านไม่ติดภารกิจใดๆนะครับเรียนเชิญที่สนามนะครับกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลบุกสังนะครับ เป็นบอลตั้งเตะจากมุมธงนะครับของหมู่ที่เก้านะครับ กลับมาลุ้นกันนะครับคู่ฟุตบอลหญิงนะครับคู่ระหว่างหมู่ที่สี่สาสแกพบหมู่ที่เก้าสกอร์ยังศูนย์ต่อศูนย์ครับ เป็นลูกส่งยาวเข้ามาหน้าประตูนะครับ โดนสกัดออกหลังตั้งเตะมุมธงอีกครั้งหนึ่ง น้องๆลูกหลานนะครับผู้หญิง ส่งบอลมาเป็นลูกออกหลังนะครับเป็นลูกตั้งเตะเลยนะครับส่งรายชื่อที่กองอำนวยการเลยนะครับสามกับเจ็ดนะครับ พร้อมส่งสำเนาบัตรประชาชนของตัวแทนนักกีฬามาให้ด้วยนะครับ บอลเป็น ของบอลของหมู่ที่เก้าโคกหนองหินนะครับโดนสกัดออกมานะครับตอนนี้กำลังแย่งชิงกันอยู่กึ่งกลางสนาม ยังทำอะไรกันไม่ได้ เป็นเบอร์สิบสามตัวจี๊ดของสตะแกลากลบลากไปได้ลากไปได้ได้ไม่ได้ มีเพื่อนก็มาช่วยเบอร์สิบห้า ได้แล้วลากยาวลากยาวน้องเดียน้อง น้องเดียนะครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับความหวังของหมู่บ้านเหมือนกันนะตักตุ้มยาว นิดเดียวครับ ครับก็ต้องขอบคุณจานเบิ้มครับจำลูกหลานได้ทุกคนนะฮะ โอ้เสียงกองเชียร์หมู่เก้าโคกหนองอินนะครับมาปีนี้คาดหวังนะฮะ น่าจะเอ่อมาลุ้นอยู่ ฟุตบอลหญิงนะครับของหมู่ที่เก้า อืม ได้สักที มีแรงเตะไหมน้อง เอ๊ะน้องอยู่อบตนี่แหละ อืมเมื่อคืน มันสู้แดดได้อยู่นี่ไหม มะปรางแล้วไง โอ้โห โอ้โห ล้มลุกคลุกคลานแต่ก็ยังไม่ผ่านเบอร์ยี่สิบห้า น้องการดานะครับ อ๋อฝั่งนี้ก็เบอร์อะไรเนี่ย ครับใครไม่ไหวยกโอ้ มุกกี้นะครับ ยังไม่เห็นเบอร์นะครับ ยี่สิบเก้า เป็นบอลทุ่มของทางสาแกสาดออกมาเบอร์สิบเอ็ดรู้แต่ว่าลูกของเจ๊ปูเขานะครับเนี่ย ไม่ได้เลย ความหวังของหมู่บ้านนะ โอ้นับถือน้ำใจนะครับนับถือ หญิงเนี่ย ครับอุตส่าห์ถนอมผิวมาทั้งปีนะครับอาจารย์เพิ่ม แต่บอลอยู่เจ็ดวันเนี่ยครับก็จะอู้ครับขอโทษขอโพยกันครับเอ้าหมู่เก้าโคกหนองหินเบอร์ ผ่านไม่ผ่าน ยังไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าสี่สายแกวางกับดักรถถังไว้จำนวนมาก อ้ายนอนลำบากไอ้ปูเลยต้องหาครีมประทินผิวให้ลูกอยู่นะ เนี่ยเงินเดือน ซีกีเหลือวะ หมดเวลาครับยังทำอะไรกันไม่ได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับโค้ชก็ต้องไปแก้เกมกัน